ครับสวัสดีครับผมวรพลเจนเจตวินนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำทีมงานซึ่งได้ร่วมที่ผมได้มาร่วมงานกับน้องเขาน้องเขาชื่อตันหนังครับแล้วก็จะพูดถึงการทำงานอย่างต่อเนื่องของผมเองเนี่ยที่ผมได้เรียนรู้และลงมือทำเนี่ยจริงๆมีการผ่านมาแค่4 วัน วันที่สองวันหลังจากที่ลงงานแล้วก็โพสต์ไปมีวันที่2ครับมีลูกค้าโทรมาสั่งสินค้าซึ่งเป็นออเดอร์แรกที่ผมได้ทำงานมาก็คือมีลูกค้าโทรเข้ามาสั่งเนี่ยประมาณ10,000 กว่าบาทตรงนี้ครับเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยการทำงานของผมผมต้องออกไปแนะนำสินค้าออกไปตื้อออกไปง้อเพื่อไปขายให้คนแต่ว่าผมทำงานผ่านตรงนี้ผมไม่ต้องไปง้อใคร ก็มีลูกค้าและมียอดเข้ามาซึ่ง10,000 กว่าบาทนี่ไม่ใช่น้อยนะครับเป็นเงินที่เยอะมากๆแล้วหลังจากนั้นผ่านมาอีก2 วันวันที่3ซึ่งมีลูกค้าคนหนึ่งที่เห็นผลงานของผมผ่านในทางออนไลน์ได้โทรเข้ามาในไลน์และก็ได้คุยกันชื่อคุณน้องคุณน้องเป็นนักธุรกิจที่อยู่ต่างประเทศครับเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้วก็ได้คุยรายละเอียดเรื่องสินค้ากันและวิธีการทำงานผ่านออนไลน์คุณน้องก็ได้เปิดสมัครเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วแล้ววันนี้อีก1 วันที่เป็นน่าตื่นเต้นมากๆครับหลังจากที่คุณน้องผ่านการเรียนรู้เรื่องวิธีการงานมา ได้เพียงแค่1 วัน คุณน้องก็มีลูกค้าที่สนใจครับชื่อคุณซินดี้อยู่ที่ออสเตรเลียเหมือนกันครับแต่ว่าอยู่คนละเมือง ตัดสินใจเป็นนักธุรกิจกับเราอีก1 คน ตรงนี้ครับต้องบอกกับได้เลยว่าผม ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่างานอย่างนี้ปกติแล้วเนี่ยมันต้องใช้เวลาหลายหลายวันมากนี่เป็นหลายหลายเดือนที่จะเห็นผลงานอย่างนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผลลัพธ์ที่เกิดมาทั้งหมดต้องยกความดีความชอบหรือตรงนี้เรื่องประสานงานในเรื่องที่การทำงานเนี่ยให้คุณหนักครับลองเดี๋ยวให้คุณหนักมาพูดถึงวิธีการทำงาน
ค่ะก็วิธีการทำงานของเรานะคะเป็นวิธีง่ายๆไม่ได้ยุ่งยากนะคะคือเราใช้ระบบโซเชียลมีเดียเนี่ยเกือบเต็มรูปแบบเลยทีเดียวนะคะในการทำงานผลลัพธ์แบบที่วรพลนะคะทุกท่านก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะถ้าสนใจอยากเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง โซเชียลมีเดียนะคะก็ติดต่อเข้ามาทางทีมงานเราได้นะคะเรามีสอนให้ก็ตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะสวัสดีค่ะ